ฮัลโหลฮัลโหล ดังไหมคะ
โอเคโอเค
พี่น้องพอดีไหมคะ
พอดี
หรือว่าตกใจ
ไม่ตก
โอเคค่ะ เราพร้อมแล้วใช่ไหม
อาเมน
โอเค สวัสดีค่ะพี่น้องคะที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้านของเรา ช่วงเวลานี้เราจะมานมัสการพระเจ้าร่วมกันขอบคุณพระเจ้านะคะ พระคัมภีร์ที่จะมาถึงเราในวันนี้นะคะ อยู่ใน สดุดีบทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึงที่ข้อ 8 นะคะ กล่าวว่า ข้าแต่พระยาเวห์ศัตรูของข้าพระองค์ทวีมากขึ้นเหลือเกินคู่อริมากมายเหล่านี้กำลังลุกขึ้นต่อสู้ข้าพระองค์ มีคนเป็นอันมากกำลังกล่าวถึงจิตวิญญาณข้าพระองค์ ในพระเจ้าไม่มีทางรอดสำหรับเขา ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ทรงเป็นโล่ ล้อมรอบตัวข้าพระองค์ พระองค์ทรงเป็นสง่าราศีของข้าพระองค์ และทรงเป็นผู้ชูศีรษะของข้าพระองค์ไว้ ข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ ด้วยเสียงของข้าพเจ้า และพระองค์ทรงฟังข้าพเจ้าจากภูเขาอันบริสุทธิ์ของพระองค์ เซลา ข้าพเจ้าขอนอนลงและหลับไป ข้าพเจ้าตื่นขึ้น เพราะพระเยโฮวาทรงอุปถัมภ์ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่กลัวคนเป็นหมื่นๆ ตั้งตนต่อสู้ข้าพระองค์อยู่รอบด้าน โอข้าแต่พระยาเวห์โปรดทรงลุกขึ้น โอข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ โปรดทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้น เพราะพระองค์ทรงตบหน้าศัตรูทั้งหลายของข้าพระองค์ และทรงทุบฟันของคนอธรรมทั้งปวง การช่วยให้รอดเป็นของพระเยโฮวา ขอพระพรของพระองค์หลั่งลงเหนือประชาชนของข้าพระองค์เถิด ดาวิดอธิษฐานเอเมนนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ พี่น้องเราจะนมัสการร่วมกันช่วงนี้นะคะ ทุกๆวัน ใจข้าต้องการขอเชิญพี่น้องที่จะยืนขึ้นได้นะคะ เราต้องการพระเจ้าของเราอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ใช่เป็นบางเวลานะคะ ทุกๆวันใจข้าต้องการ จะสรรเสริญพระนามพระองค์ ทุกๆวันใจข้าต้องการ ประกาศที่แห่งความโปรดปรานของพระองค์ ข้าร้องตะโกนถึงความรักองค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก ด้วยความรักพระองค์ ข้าจึงเป็นไทยข้าร้องชื่นชม ในความรักองค์ที่ข้าอยู่ในพระหัตถ์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีวันเปลี่ยนไป เราจะร้องอีกครั้งนะคะ ทุกๆวันนะคะ ทุกๆวันใจข้าต้องการฮาเลลูยา จะสรรเสริญพระนามพระองค์ ทุกๆวันใจข้าต้องการ ประกาศที่ความโปรดปรานของพระองค์ ข้าร้องตะโกนถึงความรักองค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก ด้วยความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทยข้าร้องชื่นชมในความรัก ชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีวันเปลี่ยนไป และข้าจะกลับมา และจะกลับมา เราอยู่เคียงข้างพระองค์ ข้าจะสรรเสริญพระองค์ ตลอดนิจนิรันดร์ ข้าร้องตะโกนถึงความรักองค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก ด้วยความรักพระองค์ ข้าจึงเป็นไทยข้าร้องตะโกนด้วยความรัก ชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีวันเปลี่ยนไปข้าร้องตะโกนถึงความรักองค์พระเยซูอยู่ใน ด้วยความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทย ต้องตะโกนในความรัก ชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีวันเปลี่ยนไป ใช่แล้วพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่นะคะ นานแค่ไหนพระองค์ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเอเมนนะคะพี่น้อง ทุกวันเวลาขอบคุณพระเจ้าของเรานะคะ เราอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าของเราใช่ไหมคะพี่น้องคะ เอเมนเมื่อเราที่เราห่างจากพระองค์นั้น เราจะไม่เกิดผลใดๆเลย ชีวิตของเราก็จะไม่เป็นพรนะคะ ทุกทุกวัน
ทุกวันเวลา แค่อยู่
ไม่ใช่ ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์เอเมน ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณแด่พระเจ้าสูงสุดผู้ทรงควรสรรเสริญทุกวันเวลาค่ะ ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ เวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณแด่พระเจ้าสูงสุดผู้ทรงควรสรรเสริญฮาเลลูยาขอสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเราด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์เราจะร้องอีกครั้งนะคะทุกวันเวลา ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณแด่พระเจ้าสูงสุดผู้ทรงควรสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเราด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ฮาเลลูยาใช่แล้วพระเจ้า ลูกของพระองค์จะสรรเสริญพระเจ้าตลอดไป ฮาเลลูยา เสรีภาพ ขอบคุณพระเจ้านะคะ พระเจ้ามอบเสรีภาพให้เรา เราจะใช้เสรีภาพนั้น ที่จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าของเราเอเมนนะคะพี่น้อง เราจะเชิญพระวิญญาณพระองค์มาอยู่ที่เรา เชิญพระวิญญาณขององค์พระเจ้าเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกเรา ปลดปล่อยเราเป็นไทย ด้วยฤทธิ์องค์พระวิญญาณ เชิญพระวิญญาณทรงสัมผัสเราให้เต็มล้นด้วยความชื่นบาน ขอทรงฟื้นกำลังใจมีพลังเต็มหัวใจ ด้วยไฟแห่งพระวิญญาณสู่เสรีภาพ สู่เสรีภาพในองค์พระวิญญาณสู่เสรีภาพเมื่อนมัสการขอเทลงมา พระสิริพระองค์ เชิญพระวิญญาณ เชิญพระวิญญาณขององค์พระเจ้าเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกเรา ปลดปล่อยเราเป็นไทยมีพลังภายใน ด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ เชิญพระวิญญาณทรงสัมผัสเราให้เต็มล้นด้วยความชื่นบาน ขอทรงฟื้นกำลังใจมีพลังเต็มหัวใจ ด้วยไฟแห่งพระวิญญาณสู่เสรีภาพสู่เสรีภาพในองค์พระวิญญาณสู่เสรีภาพเมื่อนมัสการขอเทลงมา พระสิริพระองค์ สู่เสรีภาพในองค์พระวิญญาณสู่เสรีภาพเมื่อนมัสการขอเทลงมา พระสิริพระองค์ สู่เสรีภาพในองค์พระวิญญาณสู่เสรีภาพเมื่อนมัสการขอเทลงมา พระสิริพระองค์ ใช่แล้วพระเจ้า ขอพระองค์นั้นเทพระสิริของพระองค์นั้นลงมาสู่เราทุกคนเหมือนดั่งสายฝนฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าของเรานะคะ เรามีเสรีภาพ ขอบคุณนะคะเชิญพี่น้องที่จะนั่งลงได้นะคะ ทุกวันเวลา ขอบคุณพระเจ้านะคะทุกวันเวลานี้เราจะสาธุการแด่พระเจ้าของเรานะคะ ตลอดเวลาไม่ใช่บางครั้งบางเวลานะคะพี่น้องค่ะขอบคุณพระเจ้าของเรานะคะ เราจะร้องด้วยกันนะคะ ทุกวันเวลาข้าสาธุการด้วยวิญญาณและความจริง ทุกสิ่งมอบถวายแด่พระองค์ พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพข้าก้มกราบพระบาทา เทิดทูนบูชาพระนามด้วยความยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์พระคุณอนันต์ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์พระคุณอนันต์ชื่นชมในวันยินดี เราจะร้องกันนะ ทุกวันเวลาข้าสาธุการด้วยวิญญาณและความจริง ทุกสิ่งมอบถวายแด่พระองค์ พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพข้าก้มกราบพระบาทา ทูลบูชาพระนามด้วยความยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์พระคุณอนันต์ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี ขอบคุณพระเจ้านะคะ เราจะชื่นชม แม้ว่าวันนั้นจะไม่ใช่วันยินดีสำหรับเรา แต่เรารู้ว่าวันนั้น เป็นวันยินดีสำหรับพระเจ้าของเราทุกสิ่งทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พี่น้องค่ะ มีพระพรซ่อนอยู่นะคะ เราจะขอบคุณพระเจ้า ทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา เพราะว่าเรารู้ว่า เวลาของพระเจ้ากับเวลาของเรานั้นไม่เหมือนกัน เอเมนนะคะพี่น้อง ใช่ค่ะ เราจะร้องด้วยกันนะคะในเวลาของพระคริสต์ ในเวลา ของพระคริสต์ทรงลิขิตชีวิตของข้า ตามน้ำพระทัย ขอโปรดให้ ข้าเรียนรู้ว่า ตราบที่ข้า เดินใน มรรคา ดวงชีวา อยู่ใน เวลา ของพระองค์ใช่แล้วพระเจ้า ในเวลา ของพระเจ้า ทรงเฝ้าดู ชีวิตให้อยู่ ในน้ำพระทัย โอ้พระเจ้า ข้าขอมอบใจ มอบถวายชีวิตทางกาย เพื่อจะ ได้ อยู่ใน เวลา ของพระองค์ จะร้องอีกครั้งนะคะ ในเวลา ของพระคริสต์ ทรงลิขิตชีวิตของข้า ในน้ำพระทัย ขอโปรดให้ ข้าเรียนรู้ว่า ตราบที่ข้า เดินใน มรรคา ดวงชีวา อยู่ใน เวลา ของพระองค์ ใน เวลา ของพระเจ้า ทรงเฝ้าดู ชีวิตให้อยู่ในน้ำพระทัย โอ้พระเจ้า ข้าขอมอบใจ มอบถวายชีวิตทางกาย เพื่อจะได้ อยู่ใน เวลา ของพระองค์ โอ้พระเจ้า ข้าขอมอบใจ มอบถวายชีวิตทางกาย เพื่อจะได้ อยู่ใน เวลา ของพระองค์ ใช่แล้วพระเจ้า เราขอมอบชีวิตจิตใจของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ เรารู้ว่า เวลาของพระองค์นั้น กับของเรานั้นต่างกัน เราจะขออธิษฐานแล้วก็รอคอย ไม่บ่น เราจะรอด้วยความชื่นชมยินดีฮาเลลูยาเอเมนนะคะพี่น้องค่ะ พระองค์นั้นเป็นราชาแห่งดวงใจของเรา พระองค์นั้นเป็น the King of the King นะคะ เราจะไม่เคารพสิ่งอื่นใด เราจะเคารพพระเจ้าของเรา พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการแด่พระองค์นะคะ พระ สิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้อง เปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ พระสิริ พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้อง เปล่งเสียงถวายสรรเ
ริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้น ที่หัวใจข้าต้องการ ข้าจะถวายวิญญาณ และมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ
ฮาเลลูยาใช่แล้วพระเจ้า พระองค์นั้นเป็นราชาแห่งดวงใจพระองค์นั้นเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเรา
พระ สิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัส การ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้อง เปล่งเสียงถวายสรรเสริญ แล้วก้มกราบลง นมัสการพระองค์
ข้าจะนมัสการ
ข้าจะนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้น ที่หัวใจข้าต้องการ ข้าจะถวายวิญญาณ และจะวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ ข้าจะนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้น ที่หัวใจข้าต้องการ ข้าจะถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ
ขอบคุณพระเจ้านะคะ พระองค์นั้น เป็นความรัก พระองค์บอกว่าพระองค์นั้น